สวัสดีค่ะ น้องๆชื่ออะไรคะ
ชื่อภูมิครับ แพมค่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่กันเอ่ย
7ครับ 7ค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ชั้นอะไรกันเอ่ย
ชั้นป .2/2 ครับ ชั้นป 2/2 ค่ะ
เคยเข้าร่วมกันแข่งขันกีฬาแบบนี้ไหมคะว่ายน้ำแบบในบึงแบบเนี้ยเคยไหม
ไม่
ครั้งแรกทั้งคู่เลย อย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกเนี่ย ตื่นเต้นไหมตื่นสำหรับการแข่งขันวันนี้ฝึกซ้อมยังไง
เรียนมา
อ๋อขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะว่าว่ายน้ำต้องทำยังไง
เตะขา แล้วก็ผลักน้ำ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดของหนูวันนี้
มี
ไม่ยากเนาะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งสองถ้วยครับ ที่หนึ่งกับที่สองค่ะ
GG 7 Bangkok Patana School, but my usual team is Best Aquatic Swim Team, Elite Swim Team. I'm grade at Bangkok Patana School. I'm in year 3. No, This is only my first time.
No.
The 100 meter freestyle. Some people want to catch up to me in swimming, but before they catch up to me, I need to catch up to someone else. Coach Tim usually, but he's in this, so I usually train with Best Elite Swim Team. I got two trophies in the game.
ชื่อว่าเด็กหญิงเข็มจีรันลิกิตินันท์ค่ะ
ชื่อเล่น
ปิป้าค่ะ หนูอายุ10ขวบค่ะเรียนที่สาธิตมบูรพาค่ะ ไม่เคยค่ะการแบบขึ้นมา มามองขึ้น เพราะว่าหนูได้มองแค่แป๊บเดียวค่ะ
ภูมิใจครับ7ครับอนุบาลตากสินบ้านใครครับ ไม่ครับควรและจะเป็นสอนว่ายน้ำทุ่นชอบทุกอย่าง ให้ฝึกซ้อมเยอะๆ และตั้งใจเรียน ที่สองกับที่สาม
พลอยใสค่ะ8ค่ะอนุบาลนานาชาติตักสินบ้านค่ายวัดไผ่กองค่ะป 3/2 ค่ะ ไม่เคยค่ะ กลัวนิดนึงค่ะ เป็นแบบมันคล้ายๆชูชีพ
เป็นบุยนะคะ น้องหมายถึงบุยนะคะ
อาหารอร่อยครูแก้วกับครูรัศสอนว่ายน้ำค่ะ ที่หนึ่งกับที่สอง
ชื่อชินครับ10ขวบครับ สาธิตพัฒนาครับป.4 แล้วครับ ครั้งแรกเลยครับ ซ้อมเยอะๆครับ ซ้อมแบบต่อเนื่อง แต่ว่าไม่ต้องต่อเนื่องมากเกินไป มีเวลาพักนิดหน่อยได้ บุยครับชอบตอนที่เขาวนรอบทุ่น เพราะว่ามันต้องใช้ท่ากบครับ เพราะผมชอบท่ากบด้วย ได้ที่3ครับ
กันกันครับ9ปีครับประถมศึกษาธรรมศาสตร์ครับ ไม่เคยเลย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ก็คือฝึกอย่างเดียวฝึกว่ายอย่างเดียว
เดียวเลย
ไม่ฮะ
ไม่กลัว
แต่กลัวอย่างเดียวคือออกจากลูก
Pasta 13 Bangkok. No, just like try your best and don't go too fast in the first, like just starting. Swim.
ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ